จะพามาชมนี่อีกหนึ่งนะครับผู้คร่ำหวอดในวงการรถอะไรเงี้ยคลาสสิกเลโทรหรืออะไรก็ตามเนี่ย
อ่า
ฮีโร่ยูทูบการันตีด้วยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะฮะนี่โซนนี้ก็จะเป็นโซน
เฮ้ยเขาเป็น YouTube เหรอ โอ้โห
จะเป็นโซนทำงาน
รถที่เข้ามา service
ใช่ครับ
ด้านหลังนี่นราช
ก็จะเป็นโซนเครื่องจักรบางคนซื้อนะครับ อันนี้นิยามของทางร้านหน่อย
ครับ
ถ้าคำว่าชุดทากาวเนี่ยต้องมีข้อเหวี่ยงไปด้วย ข้อเสื้อฝาเพราะจะได้เส้นองศาแคมคือทำเร็วไม่เร็วมันอยู่ที่ฝีมือผม
ครับ
ผมจบเร็วผมได้เร็วผมคิดถูก ผมไม่ช้า
กูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำให้พวกมึงดูเจ็บกูบอสกูแม่งโหดแม่งทุกอนูใครๆก็ต้องเรียกว่าลูกพี่แม่งทุกอนูเจ็บกูบอสกูจะทำให้เด็กมันดูเจ็บกูบอสกูจะทำลุงเอ็กซ์นะครับวันนี้เราพามาสัญจรถึงภาคอีสานนะครับแล้วก็จะพามาชมนี่อีกหนึ่งนะครับผู้คร่ำหวอดในวงการรถอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกรถอะไรคลาสสิกเหรอ
คลาสสิก สองล้อ
คลาสสิกเลโทรหรือ อะไรก็ตามเนี่ยเดี๋ยวใครที่แบบรู้ว่ารถอย่างเงี้ยนะฮะประเภทแบบที่เห็นอยู่นะ เรียกว่ารถประเภทอะไรพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยเดี๋ยวจะพาไปเจอเจ้าของร้านแต่เดี๋ยวนี้เราจะพามาเที่ยวร้านกันก่อนแต่นี่อยากรู้ไหมว่าเขาเป็นใครนี่ <laughs> เด้
อ่า
ฮีโร่ยูทูบการันตีด้วยเป็นยูทูบเบอร์ด้วยนะฮะนี่
เฮ้ยเขาเป็น YouTube เหรอ โอ้โหเป็นทุกอย่าง
168 Injection Shop นะ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
รถคือผมไม่รู้ว่ามันเป็นรถแบบรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างเนี่ยแต่เดี๋ยวเราจะไปเจอน้องชายเราก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยวจะพามาชมมันใครที่ชอบกลุ่มรถคลาสสิกแล้วกันนะผมขอเรียกเป็นรถคลาสสิกก่อนแล้วกันถ้าใครมีชื่อที่เหมาะสมกว่านี้ก็พิมพ์มาให้หน่อยแล้วกันนะครับคนที่ชอบรถคลาสสิกนะครับแล้วก็ใน EP นี้นะครับมาสัญจรที่ภาคอีสานเนี่ยก็นอกจากมาชมรถคลาสสิกของเขาแล้วก็ยังมีรถ super open ที่สุดของอู่ด้วยก็เดี๋ยวจะไปทำอีกหนึ่ง EP แยกต่างหากนะครับเดี๋ยวไปเจอเขาเลยครับช่างกร168 Shop
ช่างกอ168 Shop ชอบออกทริปเพราะในเมืองมันแสบปอดขับตอนแดดออกขับไปแตะหมอกขับยังกะอัดในตรัสเป็นแปดลาช่างกอ168 Shop ชอบออกทริปเพราะในเมืองมันแสบปอดขับตอนแดดออกขับไปแตะหมอกขับยังกะอัดในตรัสเป็นแปด
ในส่วนเรื่องของงานบริการแล้วก็เดี๋ยวไล่ดูไปว่าตรงไหนมีรถอะไรที่แบบว่าเราจะเสริมเข้าไปในวิดีโอนี้เลยกันนะน้องชาย
ได้ครับสภาพรวมๆครับก็จะเจอถ้าฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเจอฝั่งออฟฟิศวาสนา
เอาด้านหน้าเนี่ยเข้ามาปุ๊บเจอ
มาออกกล้องให้เสร็จก่อนเลยมา
มา
เอาไหนๆก็ได้
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเองหน่อย
ไหนนะ
วาสนาค่ะไปเข้าออฟฟิศไปเข้าออฟฟิศลูก
เออ พอเลย
เนี่ยยังอีกจะเป็นโซนออฟฟิศครับข้างในก็จะเป็นสต็อกอะไหล่แล้วก็ทีมหลังบ้าน
ครับ
ก็คือทีมหลังบ้านทีมแอดมิน
อันนี้มีช็อปออนไลน์
ใช่ครับ
นะครับในโซเชียลต่างๆ
ก็ ถูกต้องครับก็ทั้งตอนนี้ใช้3แพลตฟอร์มหลักๆนะครับ3แพลตฟอร์มหลักๆอยู่นะครับ
ครับ เราบอกให้ FC ไปกดที่ตะกร้าหน่อย
ใช่ก็ฝากติดตามด้วยทั้งแพลตฟอร์มสีดำ TT ต้องย่อนะเผื่อไป
ที
TT นะครับแล้วก็สีส้มนะครับแอปสีส้มแล้วก็แอปสี
สีส้ม ฟ้า
แล้วก็แอปสีฟ้าแอปสีฟ้านี่คือเฟซนะ ครับ แต่ว่า Lazada ไม่มี
อ๋อ
ยังไม่ได้ทำยังแอดมินยังไม่ครบ
แสดงว่าเราก็มีในส่วนของ part อะไร
ครับ
นะครับที่ขายแล้วก็มีที่เรียกว่าเอามาใช้บริการ ใน shop เราด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับโซนนี้ก็จะเป็นโซน
จะเป็นโซนทำงาน
รถที่เข้ามา service
ใช่ครับ
ด้านหลังนี่นราช
ก็จะเป็นโซนเครื่องจักร
ก็เรียกว่ามีตั้งแต่คว้านขัดกลึง milling CNC แท่นเจีย cam
ถูกครับทุกวันนี้ก็จะมองว่าเป็นพื้นฐานสำนักรถซิ่ง <laughs> ตอนนี้เป็นพื้นฐานพื้นฐานพื้นฐาน
ต้อง มีวิจัยพัฒนานี่เดี๋ยวไปดูน้องๆทำงานกันนิดนึง
ใช่ครับ ครับ
โอเคครับตอนนี้นะครับผมวันนี้ผมได้บล็อกโอซุกะตัวใหม่มาเว้ยคนดูบอกเลยนะครับผมว่าตัวเนี้ยแรงบิดเพิ่มขึ้นถึง620 นิวตันเลยนะเว้ย และยิ่งไปกว่านั้นอีกนะเว้ยทุกคนบอกเลยว่าแบตอึดทนนานแล้วสามารถใช้กับอุปกรณ์อื่นๆได้ของโอซุกะเลยนะครับทุกคนนี่อุ้ยแต่ตัวใหม่บอกเลยครับผมว่าดีไซน์ของเขาดูแบบมันเบากว่าเดิมจริงเว้ย เบากว่าเดิมจริง บางคนบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยมึงไม่ใส่แบตมึงจะบอกได้ไงว่าเบากว่าเดิมนี่ไงเดี๋ยวมาดูกันดู น้ำหนัก เบากว่าเดิมจริงนะแล้วดูดิความแรงของมัน อุ้ย อุ้ยเย็ดแค่ มาแรงขึ้นจริงนะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมอยากจะจัดสำหรับเจ้าโอซุกะตัวใหม่ตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อไปที่เพจโอซุกะไทยแลนด์ได้เลยนะครับผมหรือว่าคลิกลิงก์ด้านล่างเดี๋ยวเขาจะปักหมุดไว้ให้ก็ไปสั่งซื้อกันได้นะครับโอซุกะไทยแลนด์
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้บอกว่ามีเด็ก heavy คนหนึ่งเดี๋ยวเรียกมันมาหน่อยได้ปะ
เฮ้ยมีทั้งออโต้และ heavy
มีทั้งออโต้และ heavy เลยเอ้ยเอามารายงานตัว
ใช่เลย เพื่อนกัน
คือแบบใครที่แบบ
ออกสื่อเนี่ย
เป็นเด็กเทคโนอยู่นะครับแล้วก็เรียนแผนก heavy เดี๋ยว มาทบทวนความจำอันนี้นี่เอ้ยแล้วออโต้ได้ไหม
ได้โทษดิ
รายงานตัว
เพราะว่าเดี๋ยวต้องบอกก่อนว่าตอนนี้นะปีปัจจุบันนะครับเผื่อรุ่นพี่เก่าไม่ได้ติดตามข่าวแต่รุ่นพี่ทั้งหลายนะครับตอนนี้
ครับ
สายเครื่องกลครับหมายถึงแผนกเครื่องกลเราจากกลหนักช่างยนต์ช่างแอร์อะไรเนี่ยตอนนี้ปวสเหลือแค่2แผนกนะครับพี่ๆเหลือ2แผนกคือเหลือออโต้
ครับ
heavy
อ๋อ
ที่เหลือยุบไปแล้วครับ
heavy ยังเหลือเหรอ
ใช่ครับเหลือ2แผนกครับ
เอาเหลือ เฮ้ยคือได้ยินข่าวว่าโดนยุบเนี่ยก็เลย
ใช่เหลืออยู่
แบบ มันคงสูญพันธุ์แล้ว
ยังอยู่ครับ
เอารายงานตัวกัน
ผมนายวัชรากรจันทเวลากน650142002ชื่อเล่นกล้องจบจากเทคนิคโอซาก้าครับ
เทคนิคโอซาก้า
ขยายความหน่อย
เทคนิคโอซาก้าคืออะไรวะ
ขยายความ
ครับ
อยู่กูจะจบมาจากญี่ปุ่นเหรอวะ
เทคนิคนครราชสีมาครับ
เรียนนอกเหรออ๋อเทคนิคโคราชมา
ข้างหน้ามันเป็น
มันต้องขายาวมาหินเทคนิคโคราชอยู่เหรอ
อ๋อโอซาก้าอยู่ข้างหน้า
โอซาก้าก็คือเรียนเสร็จปุ๊บมันก็ไปตีหม้อข้างหลัง
ใช่ เดินข้ามถนนได้เลย
อ้าวช่างยนต์เลย เฮ้ยอย่าให้แพ้เขาเลย
ผมชื่อนายฐานันท์อังกโทกชื่อเล่นชื่อแมนรหัสชย65012008จบจากเทคนิคโอซาก้าครับ
นี่
ที่เดียวกัน
เข้มแข็งไหมเข้มแข็งไหม
ก็จริงๆก็แบบออกสื่อซอฟๆหน่อย เพราะว่า
อันนี้เราไม่ได้รับน้องกันนะ
ครับก็คือ ก็คือน้องแมนเนี่ยมาฝึกงานก่อนจบแล้วตอนนี้มาทำงานต่อ
ครับ
คือรอเรียนต่อวิศวะ ผมก็เลยว่าเฮ้ยถ้ามันออกแล้วผมก็ขาดคนงานก็เลยไปหาเพื่อนมาหน่อยก็เลยไอ้นี่จบพอดีก็เลยมาแทนมาจอยต่อ
มาเรียกว่าจอยมาต่อกัน
มาจอยก่อนเดี๋ยวก็จะเป็นตัวนี้แทนต่อแมนก็จะกลับไปเรียนวิศวะ
ขอบใจมากน้องชาย ไปทำงานต่อเดี๋ยวคุยกับพี่กอต่อก็เห็นว่าทาง ช็อป168ของเราก็เรียกว่ายังรับผู้ร่วมงานอยู่ไหม
ใช่ครับยังรับอยู่ยังรับอยู่นะครับ
ฝากผ่านทางวิดีโอนี้ไปหน่อย
ก็ตอนนี้ที่อยากได้ก็คือ
มีรับอะไรบ้าง
เนี่ยทีมคนทำงานมีเดีย คือไม่ต้องมาประจำก็ได้
ครับ
อาทิตย์ละ 2-3 วัน
สะดวกยังไงมาคุยกัน
มาคุยกันหรือมีช่องอยู่แล้วยิ่งดีเลยมา feed แล้วเอากินเงินเดือนผมด้วยคือ feed เอาคุณก็มาถ่ายเอาไปลงช่องคุณคุณก็เอาฟุตให้ผมไม่ต้องตัดต่อผมมีคนตัดต่อผมมีคนตัดต่ออยู่แค่
มีทีมตัดต่ออยู่ ก็คือเน้นว่ารับเป็นคนถ่าย
ใช่คนถ่ายมาช่วยคิดอ่ะเฮ้ยพี่วันนี้เราถ่ายนี่ก็แค่นั้นแหละ
เป็นครีเอทีฟ
แล้วก็ ช่างกึง CNC
ครับ
ช่างกึงช่าง CNC คนละอันนะครับช่างกึงช่าง CNC นะครับแล้วก็
ถึงก็คือเป็น manual
ใช่ manual
ถ้า CNC ก็ใช้เครื่อง
แล้วก็ CNC ด้วย
แล้วว่าหน้าเครื่อง
ครับ
โอเค
แล้วก็ทีมแอดมินอย่างที่บอกว่ายังไม่ครบแพลตฟอร์ม
ครับ
ก็เหลือขาดคนนะครับตอนนี้ก็หาตังค์จ่ายเงินเดือนน้องๆอย่างเดียวเลย
นี่ <laughs> ทำมาเรียกว่าเอามาให้น้องๆกันนะ
ตอนนี้ก็ 13 14 คนนะครับที่เราเห็นเนี่ยเดินป้วนเปี้ยนมาแถวนี้
นี่คือกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ตอนนี้ก็
อย่างนี้เนี่ย
เซตเป็นท่อนตรง
ซึดพ่นตรงให้
ใช่ครับอย่างเงี้ยก็เซตตั้งองศาแคมไปหมดเลย
ก็คือหัวเนี่ย
อัตราส่วน ครับข้อเสื้อฝาเลยท่อนตรงก็จะเป็นข้อเสื้อฝา ใช่ครับฝากด้วยพอดี บางคนซื้อนะครับอันนี้นิยามของทางร้านหน่อย
ครับ
ถ้าคำว่าชุดทากาวเนี่ยต้องมีข้อเหวี่ยงไปด้วย ข้อเสื้อฝาเพราะจะได้เซตองศาแคมแต่ถ้าคำว่าชุดคิดเฉยๆอาจจะเป็นชุดคิดชุดฝาคุณต้องไปไล่หัวลูกเองนะต้องไปไล่องศาแคมต่อ
เสียเวลาอีกเสียเวลา
นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยต้องแยกคำนิดนึง ครับ
เข้าใจคำจำกัดความนิดนึง
นะครับ
ทางนู้นก็แบบมีฝาแบบรออันนี้คือ
นี่กำลังแยงอยู่เลย CNC กำลังทำงาน
แยงมาก่อนแล้วก็ มาต่อทางนี้ทางนี้ก็มาเป็นฝั่งเซต
เนี่ยเป็นตัวเลขเหรอครับทำหลังวงหลังวาล์วคือแบบเราทำเป็นตัวเลขจริงๆอาจจะช้านิดนึงอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ย
ครับ นี่
แล้วเขาเซตหลังวาล์วให้
นี่ก็คือในส่วนของการแบบทำชุด kit set
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็ยังมีบริการนู่น dyno
เดี๋ยวนู้นก็อยู่ฝั่งนู้น
ไปดู dyno กันต่ออย่าง dyno เนี่ยตอนนี้ บริการอยู่เท่าไหร่ยังไงบ้าง
ถ้าเป็น remap ก็เริ่มต้นที่ประมาณ 1,200
ครับ
ครับไปจนถึง 1,800 แล้วแต่ความยากง่าย คือผมจะทำงานสไตล์ฝรั่ง
ครับ
เป็นฝรั่งครับก็คือเป็นชั่วโมงทำงาน ก็สมมติว่าคันนี้มันรีง่ายผมก็คิดถูกเลยกลับกันผมจะกลับกัน
อ๋อ ครับ
คือแบบบางคนบอกว่าเฮ้ยทำง่ายประสบการณ์เยอะก็คิดแพงเหมือนเดิมได้แต่ผมแบบชอบสไตล์ฝรั่ง คือดูมีอาชีพคือทำเร็วไม่เร็วมันอยู่ที่ฝีมือผม
ครับ
ผมจบเร็วผมได้เร็วผมคิดถูก ผมไม่ชาร์จ
เอาเรียกว่า win-win
ผมใช้เป็นวินผมไม่ชาร์จผมบอกเลยผมไม่ชาร์จคือถ้ามันจูนง่ายเฮ้ย 2-3 พาเสร็จผมก็คิดถูกเลยพี่
ครับ
800 900 พัน คือ win-win นะเสร็จเร็วก็คิดถูกเพราะทำไม่ยากแต่ถ้าคะแนนมันยากก็คิดบวกขึ้นไปอีกใช่ครับจะเป็นอย่างนี้ใช่ครับ
ครับ ตึงไป ห้อง dyno หรืออะไรเงี้ยในไทยตอนนี้เราเรียกว่าพัฒนากันกับทุกร้านชั้นนำ
ครับ ของต้องมี ของต้องมีดีกว่าครับของต้องมี
คือ
ก็ถ้าใครจะสนใจมีก็สอบถามผมได้
อ่า
มีหลายแบรนด์ขายทุกแบรนด์เลยตอนนี้ขายทุกแบรนด์จริงๆสนใจแบรนด์ไหนทักมาได้เลยนะครับสนใจแบรนด์ทักมาได้เลย
ครับ อย่างคนที่แบบว่ามีลูกค้าของเขาเองแล้วไม่มีแท่นมาเช่า
ครับ เช่าได้ครับ
อยู่เท่าไหร่
เช่าได้ครับก็คิดเป็นชั่วโมงอย่างนี้แหละครับคิดเป็นชั่วโมง
อ่า อยู่ประมาณเท่าไหร่
ก็ชั่วโมงประมาณชั่วโมงละ1,000 บาท
ครับ
ใช่ครับมี AF ให้ใช้มีอุปกรณ์ให้ใช้อย่างนี้เลยมาตรฐาน
เออ ก็เรียกว่ามาเอารถคุณมาเอาของคุณมา
จูนไม่ได้ช่วยดูให้อีก แต่ว่าต้องปั้มเองก่อนนะ
<laughs> อ่า
ครับมาได้เลยครับ
เรียกว่าครบถ้วนแล้ว
ใช่ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมน้องชาย
ก็จะมีบริการต่อคือต่อจากนี้ก็จะเป็นบริการแบบมีรับรถรับส่งต่างจังหวัดด้วยอย่างนี้ครับ
อ๋อแบบใครแบบสนใจอยากจะทำอยากจะส่งรถมา
ใช่ครับ หรือต้องการจูนรถคือผมมีทีมงานหลายจังหวัดก็สอบถามมาได้
ก็คือเรามีลูกศิษย์
ใช่ครับคือคนไหนที่การันตีให้ได้ผมก็จะการันตีให้เลยว่าเฮ้ยไป
นะฮะ ในพื้นที่ใกล้เคียงของเขาจะได้ไม่ต้องเดินทางมาไกล
ใช่จบได้เลยใช่ไม่ต้องเดินทางมาไกลครับเพราะว่าหลังๆนี่ก็ผมก็ไม่ค่อยรับงานไม่ค่อยรับงานเท่าไหร่เพราะว่าต้องบริหารข้างในอย่างเงี้ยทำอย่างอื่นด้วย
อ่า ครับ อืม กำลังทำระบบอยู่นะ
ใช่ใช่ครับ
นี่ก็
เนี่ยพอดีเลยเมื่อกี้ลืมไปอัตราหนึ่ง
อีกหนึ่งอัตรา
คนที่ดูแลห้องไดโน่ยังขาดมาประจำได้เลย
เขาเรียกว่าเป็น tuner ใช่ไหม
ถูกต้องครับคุณได้เรียนรู้ด้วยได้เงินเดือนผมด้วยโอ้โหโคตรคุ้มแล้วพี่เห็นที่เขาไปหลายคนแล้วรุ่นผมไหมครับไปเปิดเองอย่าง
อ่า โอ้โห ใช่ อ่าค่ะ
หลายคนอย่างจอร์ดอย่างต้อนครศรีอย่างหลายๆคนที่มาอยู่แล้วก็
ไอมอสด้วยเออ
ใช่ครับคือแบบ เนี่ยได้เงินเดือนด้วยได้ประสบการณ์ด้วยมาได้เลยรับอยู่หนึ่งคนมาเลย
ใช่ หนึ่งอัตรามาเร็วๆได้ทั้งเงินได้ทั้งความรู้และประสบการณ์
ใช่มาเลยครับไดโน่ ใช่
หาไม่มีแล้วเรียกว่า
คือถ้ามี
จ้างมาทำงาน
ถูกต้องจ้างมาทำงานถ้ามีคนมาประจำผมเปิดรับงานเหมือนเดิมคือตอนนี้ผมยังรับแค่แบบวันละคันคือก็จะไม่ค่อยได้เยอะตอนอยู่ปทุมมันวันละ10
ครับ
กว่า
อืม
<laughs> ไม่ไหว
ก็เรียกว่าเป็นห้อง dyno ที่ มีคนมาใช้บริการเยอะที่สุด
ใช่ครับ
ในยุคนั้นเพราะว่าหนึ่งก็คือเรื่องของจำนวนห้อง
ใช่ครับ
dyno ตอนนั้นมีน้อย
มีน้อยมีน้อยครับ
นะครับแล้วก็ลูกค้าเราก็มีเยอะด้วย
ด้วยมีเยอะนะครับ
เออ ฝากสำหรับคนที่เป็น FC พี่กอนะครับแล้วก็ใครอยากจะชมคอนเทนต์อะไรอีกนะฮะที่ร้าน168 Shop ก็พิมพ์มาแล้ววันนี้เนี่ย
แจ้งมาได้เลยครับ
น่าจะจุใจแล้วก็หายคิดถึงกันเรียกว่าจุก
ปีนี้ลุยบาก CIF เดี๋ยวป้ายยาพี่ไปลองขี่
ๆไอ้ ก็เดี๋ยวไปดูอะไรในฝั่งมอเตอร์คอร์สอะไรกันเดี๋ยวขอไปลองขี่ไปเจอ
เออ
EP หน้าดูที่ว่าจะได้แดกฝุ่นไหม
เออ เออ
<laughs> ไปก่อนครับผม
เออ
let's go
ทุกสนามไม่ต้องถาม we are killing this shit อย่ามาย้ำหนึ่งในสาม we are killing this shit King Brad we are killing this shit King Brad we are killing this shit.